บวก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  เห็นเพื่อนบวกกันเราต้องบวก ได้ใยแมงมุมอันนึงอ้าว ไอ้เหี้ยมอดควยเลยเนี่ย มันจะไปปรับตรงไหนเนี่ย เอา คุยอะไรเนี่ย วิเตอร์ออนแลกโอมิเตอร์ออฟอ่านไม่ออก อ๋อนี่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรไหมครับ พอท่อนครับออนหมด อ้าวไหนครับ ออน กูซาออนเนี่ย ช่างแม่งละ หาที่ตัดไม้ก่อน ไม้มีใช้ไปครึ่งได้แค่รอดโอ้โหได้2อัน งั้นเรากินคุกกี้ดีกว่า อ้าว แล้วกูมาเข้าร่องได้ไงเนี่ยเฮ้ยบ้านใครวะ เฮ้ย ขโมย เหมาะต่อการขโมยมาก เอ้าทางรถไฟ เอาชิบหายติด เอ้าแล้วกูจะขึ้นได้ไง ฉะนั้นเราก็ต้องบุกกับบุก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  เอ้า ศึก private ไปหมดเอ้าแล้วกูจะออกยังไงเนี่ย คุณครับขอโทษ ผมขอโทษผมออกทางหน้าต่าง ออกไม่ได้ชิบหาย หนีความผิด หนีความผิด ออกทางเดิม ไอ้เหี้ย ไม่เป็นทางออกให้กูเลยเหรอ นี่เราใช้เบดล็อกที่เก็บมาได้ตะกี้แล้วกัน แล้วตรงนี้มันคือที่ไหนเนี่ย ได้มันเป็นหินอะ เฮ้ย บอกว่าใครอุดรูกู ฮ่ากูเจอละ เอา ชิบหาย กูออกไปไม่ได้ ครับ วับ ทู 1 อีทับ help โอ้ยสเกลไล่กูอีกเอา งั้นกูต้องใช้อิฐบล็อกนี่แล้วสินะ มันออกไปไม่ได้ ทุบแม่ง เราต้องมีหนทางครับ โอ้โห เอ้า กูจะออกไปไงอะสเกลแม่งก็ตามเนี่ย เจ้าของบ้านแม่งก็ไม่อยู่ มีดาดฟ้าวะ ดาดฟ้า นี่ออกจากทางนี้ได้ปะ เอ้า ทำไมตะกี้กูเคาะได้วะ วิกิแป๊บเข้าวิกิรอ วิกิ ทำไมครับ อ๋อ รู้แล้วครับอ้าวสเกลแม่งตามทีทับ สปอน กลับมาที่สปอนใหม่โอ้โหดีใจใช่ไหม อ้าวทำไมสปอนมันมาอยู่ตรงนี้เนี่ย แมปอย่าโหลดช้าดิ คนดูไม่ชอบเนี่ยเอ้า แล้วกูจะไปตัดไม้ตรงไหนอ่ะ ฮู้ เครียด กำแพงเมือง ใครจะได้ยินว่าเสียงใคร มันเป็นเสียง ของใคร ไก่ อ้าว ต้องขอโทษบ้านตะกี้จริงๆอ้าว แล้วพากูมาตรงนี้นี่นะ อุ้ยเจ็บ หาทำเลเหมาะๆทำเล นี่ไง เจอแล้วครับโอ้โหอ้าวที่เดิม ขั้นแรกนั้น อ้าวกูจะไปหาที่ตัดไม้ตรงไหนวะ เอ้า หาย ไอ้เหี้ย ต้องกลับมาที่สปอนใหม่ครับ เบื่อแล้วเนี่ย ปั๊บกลับเลย คลิปนี้มันคลิปดูแล้วกัน ดูเซิร์ฟ tackle ว่ามันเป็นยังไงบ้าง มันใหญ่เกินอ่ะ งั้นเรา tackle เวอร์ อ้าว เหี้ย free item งั้นเราไปอยู่ forest 8/8 แสดงถึงความร่ำรวย 8 8 อยู่ไหน Our power have been deactivated. เฮ้อ อยากจะร้องดัง